เดี๋ยวพี่แดง
เลขล่างเลขล่าง
พี่แดง
เลขล่าง
อ๋อพี่แดงจะให้เลขล่างก่อนเลยใช่ไหม
ครับ ให้เลขล่างงวดนี้ให้ข้างล่างอย่างเดียว
อ่าข้างล่างอย่างเดียว จัดมา ล่างเลขพี่แดง
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เลขล่าง ตัวเดียวเลขล่าง
ตัวเดียวก็เสียวได้
จ้า
อ่า ล่างของพี่แดง
ใครชอบก็จัดไปเอาใครชอบเลขไหนก็
อืม
เอาประกบคู่เอาแต่ไม่รู้ว่าแต่เลขข้างล่างผมให้ไปแล้วอ่ะที่ที่แอดไลน์ไปแล้วอ่ะ
อืม เอา เหรอ
แต่ว่า ผมจะฟันให้ตัวเดียว
อ๋อฟันให้ตัวเดียวเลย ล่าง
อ่าตัวเดียวข้างล่าง ออกไม่ออกไม่รู้นะอย่าเพิ่งมาเชื่อผมนะ
อ่า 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 ฟันธงมาให้ ตืดตืด
สี่
สี่ อ้าวสี่แล้วค้างแล้วโอ้โหเน็ต
สี่ตัวเดียวไง
ฮะ
ก็ฟันธงให้สี่ตัวเดียวไงข้างล่างไง
เอา ขออีกตัวหนึ่งไม่ได้บ่เอาจับคู่ไปเลยให้ตัวเดียวมาทำไม
เอาก็จับคู่ก็จับไปแล้วไงแอด
อ๋อให้สี่ตัวเดียวเลขวิ่ง
อ้าวเลขวิ่งก็ที่ผมบอกว่าจะฟันให้ตัวเดียวที่บอกว่าเลขเด่นมีสี่ก็หกอ่ะผมฟันสี่ไง
เลขออกกำลังกาย อันนี้สี่บนหรือสี่ล่างอ๋อล่างใช่ไหม
สี่ล่าง
เออสี่ล่างตัวเดียวโอ้ยเราเนี่ยไม่เข้าใจเลยแต่ว่าให้พูด
ล่างอย่างเดียว
สี่ล่างตัวเดียว ไปจับคู่วินเอา ใช่ไหม
ผู้วินอ่ะผมจับไปให้แล้ว
หมายถึงว่าผมถามเนี่ยให้มาตัวเดียวใครอยากไปจับคู่วินตัวไหนก็ไปไปเอง
ใช่ใช่ใครมีเลขในใจชอบตัวไหนก็
อืม อ่า
ลองจับดูเลย
ครับ
นะแต่ว่าเลขจับคู่อ่ะผมให้ไปหกชุดนั่นน่ะ
อืม
นะ ไป คือผมฟันสี่ให้ตัวเดียวมันก็จะเหลืออยู่แค่สามแถวเอง
อืม อ่าฮะ สี่ตัวเดียวฟันธงให้เลย
ได้
อืมอืม อ่าโอเคครับพี่แดงให้มาแล้ว ฟันชึบชึบ ขาด
อ่าออกไม่ออกไม่รู้นะ
ขาด อ้าว ไม่พี่พี่แดงพี่พี่พี่แดงอยู่อยู่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
มโน มโนเรื่อยเปื่อยไป อยู่สวนอยู่สวนตอนนี้อยู่สวน
ไม่ไม่อยู่สมุทรปราการใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าสวนไหนครับ
สวนนี้สวนนี้สวนนี้อยู่ราชบุรี
อ๋ออยู่ราชบุรี เวลาไปสวนเนี่ยไปถามหาพี่แดงเขารู้จักไหมครับหรือว่า พี่แดงหรือว่าชื่อนิกเนมอะไรก็ได้
รู้รู้ถ้ามาถ้ามาใกล้อ่ะ
เข้ามาใกล้
มามา
ที่ไหนครับ
ถ้ามาแถวในสวนเนี่ยแถวในสวนเนี่ยเขาจะรู้จัก
อ่า อ่าแล้วพี่แดงเขาจะรู้จักเลย
นะ
ไม่ไม่เผื่อ
เพราะว่า
ครับผม ว่า
ถ้าถ้าถ้ามาถามกำนันกำนันที่ที่ ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยคือญาติกัน
ครับ อืม ญาติกันไปถามหากำนันก่อนไปหากำนันแล้วก็ไปถามว่าพี่แดงให้ให้เขานำทางให้อย่างนี้เนาะไม่ที่ที่พูดไม่อะไรหรอกครับเผื่อบางคนฟันสี่หนักๆไม่ออกมาปุ๊บนี่พี่แดงเนี่ยเขาจะได้ตามตัว
อ๋อจะได้ตามหาถูกใช่ไหม
ตามตัวถูก อ่าใช่ฮะเขาจะได้ตามตัวถูก
อ๋อ
เออไม่ได้ตามตัวผิดเขาไปถึงที่ได้ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปอะไรหรอกพี่แดงจะไปกินมะพร้าวเออโอ้ย หนักไปหน่อยเอออยากกินมะพร้าวกับพี่แดง
แหม ไม่ยากหรอก ถ้ามาถึง
<laughs>
ถ้าใคร ถ้าใครใครใครเคยมาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินน่ะ
เออ
คงไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่หรอก
เออ ผมผมรู้จักผมรู้จักเขาหมดเลยทั้งตลาดน่ะ ทั้งลาดดำเนินนะหน้าดินแดนเนี่ยใช่ไหม รู้จักเขาหมดอืม แต่แต่เขาไม่รู้จักผม <laughs> โอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะแอดแอดลองลองเปิดที่ที่ที่ผมให้ไปที่ว่าแอดไลฟ์ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ อ่าฮะ
มันจะมีอยู่
มันจะมีอยู่ใช่ไหม
ที่ว่าตัวเด่นสี่กับหกไงแต่ผมฟันให้สี่ตัวเดียว
สี่กับหก อ่ากระดาษตัวไหนล่ะของพี่แดงอ่าของพี่แดงตัวนี้ใช่ไหมฟันสี่กับหกมา ฟันสี่หกหกล่าง
ให้ตัวเด่นไงที่ให้ตัวเด่นน่ะ
อ่า
ตัวเด่นข้างล่างนะข้างล่าง
ล่างล่างใช่นี่ใช่ไหมสี่กับหกนี่นะอ่าสี่
นั่นแหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่ เออล่างนี่แหละสี่กับหกนะสี่กับหกนี่แหละอ่าตัวนี้เนี่ยนะ สี่กับหกจับคู่วินนะใครใครชอบสี่ก็สี่สองสี่สามสี่เก้าประมาณนี้ตัวนี้เนาะ เออ
นะ
แล้วก็
กันกัน กันเดี๋ยวจะบอกให้
ที่อยู่ ครับ
กันหกสี่ไว้หกสี่กันหกสี่ไว้
หกสี่กันไว้อีก
กันหกสี่ไว้ตัวหนึ่ง แต่ว่าสี่สามเนี่ยสี่สามเนี่ยมันจะออกยาก
เออ มันมันมันออกไม่ยากอะพี่ เชื่อผมถ้าเขาจับปุ๊บมันออกเลยมันออกไม่ยากนะถ้ามันถ้าลูกบอลติดเนี่ยเออว่าไปอย่างมันจะออกยากผมเห็นเห็นอยู่มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกออกง่ายง่าย
โอ้ย
อืม
แอดทูแอดทูอยู่แม่กองเหรอ
<laughs>
แอดทูอยู่แม่กอง
ใครดู
สงคราม
เฮ้
อย่างเดียวนะ
พี่อุไรพี่อุไรวันพี่อุไรวันบอกว่าถ้าถ้าสี่จะมาชอบสี่หนึ่งสี่อ่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้าสี่เพราะงั้น บุหูแล้วเอาไปตัวไหนก็ได้แล้วแต่
อ่า โอเค แต่
อ่า
ก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบนะแต่ละคน
อ่า แล้วแต่นะ อืม
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งสี่ตัวเลขเลขหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าไอตัวที่พี่อุไรวันมาเนี่ย
แล้วแต่
ทั้งหนึ่งทั้งทั้งหนึ่งทั้งห้าเนี่ยมันเป็นเลขกำลังวันนะกำลังวันวันเสาร์นี่จะมีหนึ่งกับห้ากับแปดหนึ่งห้าแปดนี่ อันนี้เลขกำลังวันครับพี่วัชรศักดิ์ขอบคุณขอบว่าขอบคุณครับเห็นแล้วครับอ่าจาก Facebook นะครับพี่วัชรศักดิ์ที่เออ วัชรศักดิ์ที่ขอเลขพี่แดงมา อันนี้ตามนี้แหละนะตามนี้พี่แดงฟันฟันฟันสี่ตัวเดียวหกตัดออกถ้าสมมติว่าหกมาล่ะ
เออ มันมาคู่กันได้นะ
ช่วง อ่า มันมาคู่กันได้
มาคู่กันได้นะผมถึงบอกว่าให้กันหกสี่ไว้นะกันหกสี่ไว้นะ
ก็หกสี่ เออกันหกสี่ไว้ ใช่ไหมกันหกสี่ไว้
อ่า
อืม
กันไว้นะ
กันหกสี่ไว้เลขสถิติเออเลขสถิติมีหกนะเอามีสี่ด้วยเฮ้ยมีสี่โอ้โหหกมาก็มาเด่นเหมือนกันเลขสี่ก็เท่ากับเลขผีแดงเหมือนกันนะมีสี่มีหกเนี่ย อ่ะใช่ไหม เออ โอ้ใครที่เพิ่งเข้ามาหนึ่งงงนะนี่เห็นกระดาษแผ่นนี้มุนอุ่ยปุ๋ยเนาะ
แต่ไม่รู้อ่ะในใน
<laughs> เขียนบอกเคยเป็นระเบียบจ้าเถื่อ
อันนี้ไม่รู้ใครชอบหรือไม่ชอบในความคิดผมนะ
อืม
ความคิดผมอ่ะไอ้สี่สามเนี่ยมันออกยากถ้าถ้าออกมันจะเป็นสองสี่มากกว่าหรือสี่สอง
อืม อืมอืมอืม
นะ
อืม
จะเป็นนู่นสี่เก้าเก้าสี่หกสี่นู่น
ครับเออ
อ่า
โอ้ โอ้น่าสนใจ ไอ้ตัวนี้ก็มาหกมาสี่เอ๊ะเด่นเหมือนกันนะ
อ่าเนี่ยผมผมบอกให้ชัดๆแล้วนะ
อ่าหกเหมือนกันนะ
ตอนนี้ผมผมผมบอกเลยนะที่ผมเน้นล่างเพราะอะไรรู้ไหม
นะ
คือความคิดของผมเลขมันอั้นเยอะอะไรเยอะ
อ่ะ เออมันอั้นเดี๋ยวงวดนี้อ่า
ถ้า อ่า
เดี๋ยว
ถ้าเราเราเราเน้นข้างล่างเนี่ยเราไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้
อืม
จ้างอันไป
อยากอั้นอั้นไป
อ่า
เออ
อ่าอันไปเลย
มันก็อั้นทุกทุกงวดอยู่แล้วเออมันอั้นอยู่แล้ว
สักร้อยตัวก็อันไปเถอะ อ่า ร้อยตัวก็อันไป
ก็เหมือน
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา
นี่ไงผมผมซื้อนี่ งวดที่แล้วนี่แปดสองเจ็ดนี่
ผมผมได้มาสี่ใบแล้วแหละเดี๋ยว
<laughs> งวดที่แล้วงวดที่แล้วงวดที่แล้ว
โอ้ วันที่แล้วไอ้ผมได้ห้าหนึ่งเก้ามามันมันไปออกเลขหน้าน่ะไม่เป็นเลขท้ายนี่
มันออกแปดแปดเจ็ดสอง เลขรางวัลเลข แปดเจ็ดสองก็ไม่ได้ตัว